เอาขนมมาแจก
อ่ารับมาเลยครับ รับมาเลย รับมาได้เลย ขึ้นบ้านมาเลยครับ เชิญครับ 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 เอาขึ้นให้ถึงบ้านนะครับ ไปให้ยายนะครับ
ของยาย ของยาย ยายอยู่ไหนอ๋อใช่ ยายอยู่ในสวน นู่น ยายอยู่นู่น อ่าไม่ให้ยาย ให้ป๋าก็ได้เออให้ป๋าก็ได้ อึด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 หนักปูด้วยหนักของด้วย
ใช้ง่ายใช้คล่องต้องมะเหมี่ยว สวัสดียามเช้าครับ วันนี้กิจกรรมของเราแน่นมากครับ มีพี่ๆมาจากรายการทีวีครับ มาจากช่องไหนครับ
มาจากช่องไทย พี บี เอส ค่ะ
รายการอะไรครับเนี่ย
รายการผู้พิทักษ์รักโฮ่งเหมียว
ผู้พิทักษ์รักโฮ่งเหมียวออกรายการช่องไทย พี บี เอส
ใช่แล้ว
เวลาครับ
เวลาห้าโมงครึ่งค่ะ ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ห้าโมงครึ่งและเทปพี่มะขวิดกับมะเหมี่ยวนี้จะได้ดูเมื่อไหร่ครับเนี่ย
โอ้น่าจะประมาณมกราม
กราได้ดู
หรือกุมภาประมาณนี้ใช่ต้องคอยติดตาม
คอยติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
เรียบร้อยมาก
ครับนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เก็บดูนิดนึงไป เอาไปดูเร็วพี่มีข้างในบ้านมีอะไรไปดูพาไปดูสิเร็วนี่ทางนี้ทางนี้พี่คริสทางนี้เร็วเร็วเข้าบ้านมาดูสิพี่มีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปดูสิพี่พี่ใครมาทำอะไรกันไป ไปโอ้โห โอ้โหเต็มบ้านเลยครับ เต็มบ้าน อันนี้ มาจากรายการห้องเหมียวครับ นี่ครับมีพี่กิจกรรมนี่ครับเยอะมากเยอะค่ะครับ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหแน่นมากครับเต็มบ้านครับ อันนี้เป็นตอนเกี่ยวอ๋อวันนี้เป็นคุณหมอครับเป็นสัตวแพทย์คุณหมอ
ค่ะหมอชมพู่
หมอชมพู่นะครับก็เป็นวันนี้เป็นรายการเกี่ยวกับอะไรนะครับ
เกี่ยวกับพฤติกรรมสัตว์
พฤติกรรมสัตว์อายุยืน
น้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องหมาน้องแมว
ขณะที่คุณหมอกำลังพูดพี่มะขวิดก็ไปไถอาหารแล้วครับนี่ครับ
ฉลาด
นี่ครับอ้วนครับๆ
ฉลาดจริง
ถ่ายหลงลืมตื่นดึก
จำได้ไหมครับหมอ
เล่น
เล่นได้ได้
นอนน้อยไง
อ่ะงั้นหรือเราก็ช่วยช่วยกันก็ได้ตรงนี้ช่วยช่วยกัน
ได้ได้ช่วยกัน
เล่นกินขับถ่ายอัลไซเมอร์ตื่นดึก
มันไม่ใช่อัลไซเมอร์
หลงหลงมีอาการหลง
ลืมลืม
เล่นกินขับถ่ายมีอาการหลงลืม
หลงลืมตื่น
อะไรฮะโอเค
หลงที่หลงทางก็ได้เล่นเล่นกินขับถ่าย
และอย่างในกรณีอย่างในกรณีหลงลืมครับว่าออกจากบ้านไปแล้วกลับบ้านไม่ถูกมีไหมครับ
ก็ ส่วนมากก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้
เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้ใช่หมอคิดว่าต้องระวังนะคะ
ก็เลยมีวิธีป้องกันนิดนึงอยากจะฝากให้แฟนคลับพี่มะขวิดนะครับว่า ทุกเทศกาลเลยครับก็คือเวลามีพลุเสียงดังหมาออกจากบ้านกระเจิงนะครับแล้วกลับบ้านไม่ถูกก็อยากจะมีวิธีถามว่าทำยังไงเราก็เลยแนะนำว่านี่ครับอยากจะแนะนำนี่ครับคุณทอมครับ
ครับ
นี่ครับเราใช้วิธีนี้ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แต่คุณพอมครับให้คุณทอมดูตรงนี้ครับ
อ๋อให้ดูตัวนี้คิดว่าใช่ผมว่าใส่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อครับผม
ขอขอให้หนึ่งอันได้ไหมคะ
นี่ มี name tag นะครับ เป็นป้ายชื่อนะครับ
ใช่ครับ
นี่ชื่อว่าป๋าเจี๊ยบนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้ครับชื่อมะขวิด
อ๋อ อ๋อชื่อมะขวิดนะครับป๋าเจี๊ยบคือชื่อเจ้าของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ชื่อแล้วก็จ่ายเบอร์โทร
ครับ
ในกรณีที่แบบ